ป้าตัวพี่น้อง ลูกชายข่อย โอ้ เฮ็ดนี่คักอีหลี ค่ำมืดยังบ่ได้หย่าอยู่เบิ่งกว่าผู้ พอไปนางหลามา ออกไปเฮือนนางอ้นมา มาเฮือน ยังเว้นมันหยุดอยู่เฮ็ดเวียกนี่ ป้าตัว ปรับหน้าดิน สิปลูกหมากสาลีใส่แถวนี้บ่เบิ้ล ตัวนี้สิปรับไปได้
ก็ปรับไปมันสูงนี่แหละ เอาดินขึ้นจากนี่ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เบิ่งดีกว่า ค่ำมืดก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซานี่
ปรับไปมันสูงนี่แหละ
เออ
ปรับให้มันเต็มนี่แหละ
ปรับให้มันหนาเต็มตัวนี้บ่
ก็ดินมันอยู่ในนี่ มันอยู่บนไว้ ดินอยู่นี่
โอ้ ตัว ค่ำมืดก็ยังบ่เซา เบิ่งดีกว่า หมดมื้อเลยเฮ็ดนำมื้อนี้นะ มื้อนี้นะ แม่มอนไปหานางหลา เอาตำบักหุ่งไปสู่กิน ออกจากนางหลาก็ไปเฮือนนางอ้นเลย ไปเอาอันลูกหมูมา
เอามาแล้วลูกหมู
เอามาแล้ว มาให้เพิ่นปาดอันนี้แหละ
เฮ็ดห้อง
เพิ่นสิปาดอันปูนปาดอันนี้แหละ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง
นี่แหละเนี่ย
เบิ่งแผนการเพิ่นมื้ออื่น มื้อนี้นี่เฮ็ดนำขี้ดินขี้ดอนนั่นมื้อนี้นะ
สะให้เพียง
สะดินให้มันเพียง
ให้เพียงซะ
เออ
มันเจือนแล้วบ่เต็มเลย
งามเลยเด้หมากแตงเห็นบ่นี่ หมากแตงนี่ก็งามเลยนี่ ทางนี้ก็ได้
ปลูกไป
เออ
ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
ปลูกเป็นแถวไปเลยบักชี
เออ ปลูกมักสาลีเป็นแถวไปนี่ ปรับหน้าดินงามเลย
โอ้ย บ่มักสาลี
เบิ่งแน่ฮะ โอ้ย เหลืออีก
เหลือบ่
เหลือมักสาลีนะ มักสาลีข้าวเหนียวซื้อมา
คือว่าเนื้อเดียวนี่
ปรับหน้าดิน คัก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  นั่นนี่แหละความปลื้มใจของแม่พี่น้องเอ้ย มาเห็นลูกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ดีมกดีใจ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา จะแม่นเพิ่นบ่อิดบ่เมื่อย โพด เฮ็ดได้หมดมื้อ เพิ่นปรับ เฮ็ดคลองไหล คลองน้ำไหลอย่างว่านี่ เออ เฮ็ดห้อง
เก็บหินออกนำ
เฮ็ดคลองน้ำ
ขุด เอาออกตลอดนะ ขุดแต่ละเทื่อละกะ
เออ
แต่เทื่อจะมันลาย
เก็บขี้หินออกนำ
หินออกนำได้
มีหินนี่เก็บหินออกนำ
ขุดอีกอะ เก็บออกอีก มันไปเป็นไฟ กองไว้ต่างหาก
อันนี้ลกออกหมดแล้วนี่ บ่เป็นตาแล้ว โคกเพชรนี่ลกออกหมดแล้ว มันบ่เป็นหมากแล้ว
มันบ่เป็นตาแหละ
ลกถิ่ม โคกเพชร
บ่ได้ผล ปลูกต้นไม้
ปิดตัวหัว เข้ามาก็ต้องปิดตัวได้ ตัวหัวนี่ บ่ปิดบ่ได้ คนเข้ามามันยาก เขาอยู่หลังบ้าน คนเข้าหน้าบ้าน เอานั่นเอานี่เฮาบ่จักคนมัน
ไปดำหน้าแล้วบอกนะ
ขี้หลัก ลกก้า
ฮะลูกกาไป
ลกก้าอันอาเพิ่น
เดี๋ยวจะดำแล้ว
เออ มื้ออื่นอาจจะดำมื้อนี้ลกก้าไว้
น้ำกระลุกบ่
ลกทอหำก็ลกลกน้ำกันบ่ได้จ้างไผอันนั้นก็ลูกสาวนางนิดมาลก ลกครอบครัวก็เจ้าหั่นแหละ อาเพิ่นลูกสาวอาเพิ่น ก็มาลกนางหลาก็ลก
ลูกซอย
เขาเฮ็ดน้ำกันนั่นแหละ
เดี๋ยวการบ่
ดำน้ำกันน่ะแต่ว่าก็ด่าไผด่ามันเป็นเขากับเขาไผเขามันหั่นแหละแต่ว่าซอยกันว่าซั่นซะ เออ ซอยกันเฮ็ด
พอไฟดำก่อนกระดำ
เออเออดำไผก่อนก็ดำดำ ของข่อยเจ้าก็ซอยข่อยดำของเจ้าก็ซอยเจ้าเป็นซั่นซะ แม่นั่นนะเท่าหน่อยเป็นคนไทยเป็นคนคาด น้องเป็นน้ำมัน เดี๋ยวสั้น
มีสื่อไผสื่อมันเนาะ
เออ นั่นแหละ บรรยากาศ ยามมื้อแลงพี่น้อง ท้องฟ้า สดใสแต่ว่า คือสิบ่ตกบ่มื้อแลงมันหักสิตกแบบตกขอนแจ้งได้ฝนจะตกนะ
เดี๋ยวเศร้า
ท้องฟ้า บรรยากาศยามแลง มาแล้วเห็นลูกเฮ็ดหันเฮ็ดนี่โอ้ว่ายังบ่เศร้าอยู่บ่วะ
จะรีหมดเป็นแถว
ตอนแม่ไปเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้แหละตอนแม่ไปมายังบ่เศร้าอยู่ปั๊บเฮ็ดได้หลายอย่างจนฮอดพุ่นปั๊บหน้าดินแล้วเบิดบาดนี่ เพิ่นเฮ็ด ขุดห้อง ตอนแม่ไปน่ะขุดห้อง
ออกมันบวนซึมเขาแล้ว
บ่ให้ซึมเขาเฮือน นี่ห้องน้ำ
น้ำไหลเข้านี่มันก็ตกออกมา
เออ
ไหลออกเลย
อืม
เดี๋ยวก็จะกินเลย
นี่แหละ หัวคิดประดิษฐ์สร้าง
พื้นตาราง
คิดได้เบิดอิหยังก็ได้
พื้นตารางเปียกแต่ละปีเนี่ย ชุ่มเลย
<laughs> เออ
ยามฝนลิ้นจังหน่อย
คนลิ้นในตารางซื่นก็ย้อนว่ามันน้ำซึมแบบสิแหละคันเฮาขุดแบบนี้นะมันอาจจะบ่ซึมแบบได้บัดนี้
ซึมแล้ว
บ่ซึมแล้วบัดนี้
นะซึมแล้ว
แห้งแล้วบัดนี้
น้ำมันภูเขาเลย
อืม
เก็บเบิดแต่เนี่ยคือกองต่าง
ลกเอาผักกระโดนน้ำ
ลูกอีสาน
เงินสาวน้อย เสียมาพังไว้ทางหลังนะ มันหมักบ่อน้ำได้ผักกระโดนอันนี้นะ มาพังไว้ไปกินกับป่นกับแจว เฮ็ดได้ก็เฮ็ดทางรถอันมอเตอร์ไซค์รถจักรขี่ไปเลยเพิ่มสวนเลยวะ
ง่ายแล้วสวนแล้วอ้อมอ้อมเลยแล้วอ้อมไปเลย
<laughs> แผนการเพิ่น
ได้แล้ว ง่ายนะ
อืม เฮ็ดเป็นทางเลยติ
โยนมาแล้วมันก็ขี่อ้อมเลยว้าว
<laughs> ขี่อ่อนเกี่ยวออกพุ่นซอดพุ่นบ่
เอาไปแล้วเกี่ยวเลย
ซ่อนเกี่ยวออกมาทางนี้
เกี่ยวเลยเป็นทางเลย
<laughs>
เป็นทางก็แง่ใด
ขี้หินเห็นเก็บไว้ สระน้ำเห็นขี้หินก็เก็บถิ่มบันนี้นี่แหละ แล้วก็เก็บใส่ถัง
แบบนี้ดอกเดี๋ยวใส่
เอาไว้ใส่เป็นประโยชน์บ่ได้ถิ่มเด้
ทับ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 มันมุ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 นกะ
เออบ่ได้ซื้อหินอีกพี่น้องเอ้ย แผนการเพิ่น บ่ได้ยากนะวิธีวิชาการของเขาเบิ่นข่อย เราบ่เฮ็ดเสียหยังจักอย่าง อันของอันถิ่มแล้วเป็นประโยชน์หมด บ่ได้เสียเปล่าว่าซั่นซะ แนวใส่ได้ใส่การได้ก็คือเก็บไปนะ
มันบ่มีบทไปอันน่ะเนี่ย
มันไม่ยังถิ่มจักอันเนาะ มันเป็นอัน
แล้วจักมันบ่สิไปถิ่มดอก
มันเป็นอันใส่เวียกได้
โอ้ไปสั่งเขาแพง มันก็เฮ็ดกันละน้อยนะบ่แม่นถึงขั้นสั่ง
เออ มันน้อยคันเฮาสิซื้ออีหลีมันก็
เฮ็ดเฮือนบ่
บ่ได้อันนั้นนะ เพราะเฮางานเฮาบ่จอกมาแจกซื่อๆคันสิไปซื้อหินซื้อแห่ซื้อทรายเป็นอย่างละเครื่องรถนะกว่าเป็นล้านได้นะพี่น้องเอ้ย
งานนั่นน่ะซื่อๆนะ เฮาเฮ็ดบ่ได้แน่นไว้นะเฮาเฮ็ดลุ่มเฮา
มันเป็นล้านน่ะนะล้านเลยแหละอันอย่างละครึ่งนะ แห่ครึ่งหนึ่ง ทรายครึ่งหนึ่งนะ
เฮาบ่ได้เทตึกเทห้านเอาในนี่แหละ
อันนี้ทรายเฮากลับไปหาตักเอาบ่อนเป็นขี้ดินทรายแถวอยู่นอกอยู่แคมทางผู้
ใช่เนาะ
เอามาเถอะละสอบสองสอบใส่สอบปูนมาก็มากวนใส่ปูน ที่ว่าทรายนะ อยู่ในนี้หมดแล้ว
โอเค
ในบ้านนี่หมดแล้วตะกี้กองไว้อยู่หันทรายนะเอามาเทหมดแล้วอยู่แจนั่น เทหมดแล้ว ว้าลงลอยน้ำเลยบ้านนี้ เย็นสบายเฮ็ดเวียกเมื่อยๆได้ลอยน้ำเนาะ เย็นบ่
ฮะ
เย็นบ่
โอ้เย็นเลยแหละ สบายดีกันก่อนนะอาบน้ำโตนเลยได้สองเถื่อสามเถื่อโตนเลยได้
อ้าวมันฮ้อนเนาะ
โตนแล้วก็เอาไห้ขึ้นไว้ตากไว้
เออ
มึงล่ะ
มันฮ้อนได้เฮ็ดเวียกเหือย่อยเหือหยัง
ฝนตกแล้วก็ที่โตกอัดน้ำกินไว้แล้วอามัดไว้เลย
มื้อหน้าจะล้างให้ข่อยคักๆเด้อข่อยสิแม่สิลงลอยเด้อ
ล่างมาแล้ว
แม่สิลงลอย
แถวนี้นะ
เออ เป่งออกน้ำนี่ข่อยสิลงอาบน้ำข่อยสระหัวสระหางนอนสระ
เอาแต่เต็มเลย
เออเอาเต็มๆข่อยจักลอย
เต็มมันก็ลดน้องฮักเดี๋ยวบอลเนี่ย
แล้วสิมีแห้ง
เต็มมันก็ลองนี้มันอีกลังๆดี
เออ
เต็มออกนี้แล้วเขาจะเห็นตะคองไปอ่ะ
เออ
ตะคองไปก็จะปาดได้น้ำมันก็ไหลมันก็ไหลเข้าเรือนทางในอีก
เออ
มันก็ไหลเข้าตารางอีก
เออเออ
เดี๋ยวก็สิปาดแต่ไปเลยนะ
ปาดเออแม่นปาดเห็ดเป็นคลองลงหา
ปาดไปคลองอ้อมไปเลยเว้ยมันก็ขีด
น้ำก็บ่เข้าตาราง
เฮ้ยมันก็ขีดไปเลย
เออแม่นแม่นคันฝนตกแล้วน้ำเข้าตารางเด้อพี่น้องเอ้ย
เข้าตารางมันไหลมาถึง
มันไหลมันไหลเข้ามาบางหันเด้
เฮ็ดแบบนั้นแหละ
เออเห็ดเป็นคลองนั่นแหละ
อันนี้มันก็น้ำมันก็ ไหลลงนี่ไปเลย
เพิ่นเด้ ตุ่มเพิ่นก็เอาขึ้นแล้วเด้เพิ่นจะเทิงหั่นในตุ่มเพิ่น
ล้างหางขัวไป
ล่างนะงุมไว้มันแห้ง
ฝนตกแล้วก็ สิใช้สายยางต่อไว้แต่พูดแล้วสายยางแต่ต่อไว้แล้วก็โตมัดไปเลย
เออตรงน้ำผล
ตั้งไว้อยู่พี่แล้ว
เอาคลิปนี้บ่มีหยังมาเฮือนก็เห็นลูก เฮ็ดเวียกบ่เศร้าจักเถื่อพี่น้องลาได้อพี่น้องโอเคบาย